มือถือเปิดจอไม่ติด แต่เครื่องยังทำงานอยู่ โดยเวลาเรากดปุ่มโฮมเนี่ยเครื่องจะสั่นนะครับ ก็หลายคนเนี่ยเจออาการแบบนี้ก็ใช้วิธีการ รอจนแบตมันหมด ซึ่งใช้เวลานานนะครับ อาจจะเป็นค่อนวันหรือว่าหลายวันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โทรศัพท์ของเรามันก็ถอดแบตไม่ได้แล้วนะครับเขาผนึกมาอย่างแน่นเลยนะครับ ก็คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาของมือถือ Samsung นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องรอจนแบตมันหมดนะครับ จะทำยังไงให้ไอ้จอดำเนี่ยมันเปิดขึ้นมาใช้งานได้นะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูวิธีแก้กันฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
อาการหน้าจอค้างหน้าจอดำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการที่เราหยุดใช้งานเครื่องไปนานๆนะครับ เช่นเสียบสายชาร์จไว้ทั้งคืนนะครับ แล้วตื่นมาตอนเช้าอ้าวจอมันดำเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งจริงๆเนี่ยแบตเรามันเต็มอยู่นะครับ เราสังเกตได้ว่าเราเวลาเรากดปุ่มโฮมนะครับ จอนะครับเครื่องจะสั่นนะฮะนั่นแสดงว่าแบตของเรายังมีอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ว่าเราจะสแกนลายนิ้วมือ หรือ สไลด์หน้าจอยังไงมันก็ไม่ติดนะครับ ก็วิธีการแก้ในมือถือ Samsung นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ย ดูปุ่มข้างตัวเครื่องมือถือนะครับ หลักๆเลย Samsung ของเราเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ปุ่มนะครับ ก็คือมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ไอ้ปุ่มด้านล่างเนี่ยที่เรียกว่าปุ่ม บี บี นะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งของมือถือนะครับ ก็จะเป็น ปุ่ม power ให้เพื่อนๆกด สาม ปุ่มเหล่านี้พร้อมกันนะครับ หนึ่งก็คือปุ่ม power นะครับ แล้วก็ปุ่ม Bixby นะครับ แล้ว ปุ่มที่สามก็คือปุ่มลดเสียงนะครับ กดค้างประมาณ ห้า วินาทีครับ อ่ากดค้างจนมันขึ้นหน้าจอนี้นะครับ มันขึ้นหน้าจอนี้มาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีกดขึ้น continue เราจะไม่กดนะครับ เพราะมันจะเข้าไปอีกโหมดหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้เราจะกดลงนะครับ ก็คือเราต้องการจะยกเลิกตรงนี้ แล้วเขาก็จะมีเขียนนะครับว่า restart phone นะครับ นั่นคือสิ่งที่เราต้องการจะใช้นะครับ อ่า เรากดลงนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้าแบตไม่หมด ถ้าหน้าจอไม่เสียนะครับ เราจะสามารถแก้ปัญหาแล้วก็บูตเข้าตัว Android ได้นะครับ ทีนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปัญหาเนี้ยจะเกิดจากการที่เราติดตั้งแอป หรือเกมบางตัวนะฮะที่มัน น่าจะไม่เข้ากับเครื่องเรานะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้เพื่อนไปลองลบแอปพลิเคชันที่เราเพิ่งติดตั้งไปล่าสุดออกไปก่อนนะครับ บางครั้งเนี่ยมันก็จะแก้ปัญหานี้ได้เลยนะครับ ใน ครั้งต่อไปจะได้ไม่เกิดปัญหานี้อีกนะครับ แต่ว่าถ้าแก้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาไล่ดูวิธีอื่นกันอีกทีนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ใช้มือถือแล้วจอมันดำหน้าจอค้างนะคะ จะได้แก้ปัญหาได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องรอแบตเตอรี่มันหมดนะครับ เสียเวลานานนะฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ